ค่ะ และตอนนี้นะคะเราก็ได้เสร็จสิ้นภารกิจนะคะ ในการนำรถทดลองขับไปทดลองขับกันที่ สะพานศรีสุราษฎร์นะคะ ภารกิจของเราก็ได้เสร็จสิ้นลงแล้ว เดี๋ยววันนี้เราจะพาคุณลูกค้านะคะ ไปดูโปรโมชั่นแล้วก็เกี่ยวกับเครื่องยนต์นะคะ แล้วก็ออปชั่นของส่วนต่างๆ ของตัวรถแล้วก็ชุดแต่งนะคะ คุณลูกค้าท่านใดที่กำลังติดตามไลฟ์สดอยู่ ติดตามเพจบริษัท FORD MSK อยู่ อย่าเพิ่งหายไปไหนนะคะ รอน้อยหนาก่อนนะคะ เดี๋ยวน้อยหนาจะพาไปดูออปชั่นแล้วก็ในส่วนของโปรโมชั่นต่างๆ ที่ดีที่สุดให้คุณลูกค้าค่ะ เดี๋ยวเจอกันนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกันกับน้อยหนา Ford MSK นะคะ สาขาศูนย์ใกล้เซ็นทรัลนะคะ วันนี้เราจะมานำเสนอรถรุ่น Everest รุ่นไทเทเนียมนะคะ รุ่นนี้นะคะ ราคาจำหน่ายจะอยู่ที่ 1,399,000 บาทนะคะ เรามาดูกันเลยนะคะว่าภายนอกภายในแล้วก็ห้องเครื่องเนี่ยมีอะไรกันบ้างนะคะเรามาเริ่มต้นจากด้านหน้าเลยนะคะ ด้านหน้าของเรานะคะจะเป็นด้านหน้าของกระจังหน้า Ford นะคะ รุ่นนี้จะมีกระจังหน้าที่ กว้างแล้วก็ระบายความร้อนได้ดียิ่งขึ้นนะคะ เมื่อเราขับรถทางไกลนะคะ แล้วก็ในส่วนของจะมีในส่วนของคำว่า Everest ติดที่ฝากระโปรงหน้ามาด้วยนะคะ ตัวนี้จะมาจากโรงงานเลย เพิ่มความหรูหรามากยิ่งขึ้นนะคะ ไฟหน้าของเรานะคะจะเป็นไฟหน้า Daylight Running Time นะคะ ตัวนี้ จะส่องสว่างทั้งกลางวันและกลางคืนนะคะ ส่วนไฟหน้าของเราจะเป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะคะ แสงลำแสงของเราจะพุ่งส่องเวลากลางคืนจะชัดเจนมากยิ่งขึ้นในการขับขี่นะคะ เรามาดูด้านข้างกันนะคะ ด้านข้างของเรานะคะจะเป็นล้ออัลลอยนะคะ ขนาดขอบ 18 นะคะ ล้อรุ่นนี้นะคะจะเป็นโครเมียมค่ะ หน้ายาง 265 นะคะ ขอบ 18 ยางจะเป็นยางของบริสโตนนะคะ ตรงนี้เกาะถนนมากยิ่งขึ้นนะคะ ด้านข้างเลยจะเป็นเอกลักษณ์ของโครเมียมเหมือนกันนะคะ เรามาดูด้านข้างเลยนะคะ ตัวนี้นะคะ จะให้ในความปลอดภัยมากยิ่งขึ้นนะคะสำหรับคุณลูกค้านะคะ จะเป็นรถ 7 ที่นั่งที่มี CC ต่ำสุดนะคะทำให้การเสียภาษีของเรานั้น ถูกสุดในท้องตลาดนะคะ ในรถรุ่น SUV นะคะ รุ่นนี้นะคะจะมีกำลังแรงม้าอยู่ที่ 180 แรงม้านะคะ เป็นเครื่อง 2.0 นะคะ เรามาดูด้านหลังกันเลยนะคะ ด้านหลังของเรานี้คือจะมีเซ็นเซอร์ถอยทั้งหมด 4 จุดนะคะ พร้อมระบบฝาท้ายแฮนด์ฟรีนะคะ สามารถเปิดที่กุญแจได้แล้วก็ใช้เท้าแตะไปที่ ใต้ รถของเรานะคะ ฝาท้ายก็จะเปิดอัตโนมัติเลยค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ ดูแล้วโฉบเฉี่ยวน่าสนใจไหมคะ รุ่นนี้นะคะ ราคาจะอยู่ที่ 1,399,000 บาท ตอนนี้มีโปรโมชั่นราคาพิเศษอยู่ที่ 1,254,000 บาทนะคะ ตอนนี้ผ่อนเดือนละ 9,900 เลยนะคะ ระยะเวลา 1 ปีแรกเลยนะคะ เรามาดูภายในกันไหมคะว่าภายในนี้คือมีออปชันอะไรบ้าง เชิญค่ะ ค่ะ ภายในของเรานะคะ รุ่นนี้เลยก็คือที่ไฮไลท์ของเราเลยนะคะ จะเป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะคะ ออกแบบมาเพื่อรัศมีวงเลี้ยวแคบนะคะ แล้วก็จะเป็นค่ายเดียวที่ของเราที่ใช้ระบบไฟฟ้านะคะ ค่ายเดียวของโลกเลยว่ากันง่ายๆเลยนะคะ พร้อมตัวนี้จะมีระบบ Adaptive Cruise Control นะคะ คือขับเคลื่อนสองล้อด้วยความมั่นใจ แล้วก็ในส่วนของรถรุ่นนี้นะคะ ยังจะมีระบบ Sync 3 นะคะ สามารถสั่งงานด้วยเสียงเป็นภาษาไทย มีจอ 8 นิ้วนะคะ ตัวนี้จะให้ความสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นต่อ Apple CarPlay และ Android Auto ได้ง่ายกว่าเดิมนะคะ รุ่นนี้จะเป็นเกียร์ 10 สปีดค่ะ เราไม่ต้อง run เกียร์นะคะ เกียร์จะ run ไปตามอัตโนมัติเลยนะคะ ถุงลมนิรภัยให้มาครบคันค่ะ เบาะปรับไฟฟ้านะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวนี้จะเป็นกระจก ปรับข้างในอัตโนมัติ พร้อมกับที่ปัดน้ำฝนอัตโนมัติด้วยนะคะ รุ่นนี้ค่ะ ภายในก็จะเป็นเบาะหนังที่หรูหราสวยงามสีดำนะคะ เห็นไหมคะ กว้างขวางมากเลยเหมาะสำหรับรถครอบครัวเป็นอย่างยิ่งเลยนะคะ ทีนี้เรามาดูห้องเครื่องกันค่ะว่าห้องเครื่องนี้มีอะไรบ้างค่ะ เรามาดูห้องเครื่องกันเลยนะคะ ว่าห้องเครื่องของเจ้า Ford Everest เนี่ยจัดวางเรียงห้องเครื่องสวยงามอย่างไรบ้างนะคะ เราจะมาเริ่มต้นกันเลยจุดสีเหลืองๆเลยนะคะ1นะคะรถ Everest ของเรานะคะ จะเป็น Everest โช้คอัพฝากระโปรงหน้าเพิ่มความสะดวกสบายต่อการเปิดนะคะทำให้เวลาคุณลูกค้าที่เป็นผู้หญิงเนี่ยไม่ต้องลำบากในการจะมาที่ค้ำอยู่นะคะ เรามีโช้คอัพฝากระโปรงที่ สะดวกแล้วก็อำนวยความสะดวกทุกสิ่งทุกอย่างให้กับคุณลูกค้านะคะ ส่วนตัวนี้นะคะจะเป็นแผ่นซับเสียงนะคะ แล้วก็ระบายความร้อนป้องกันความร้อนได้ดียิ่งขึ้นนะคะ ตรงนี้จะเป็นน้ำยาหล่อเย็นนะคะ เราจะเห็นขีดตรงนี้สังเกตได้ง่ายเลยนะคะ ตัวนี้จะทำให้เครื่องยนต์ของเราเนี่ยพร้อมการใช้งานนะคะ ตัวนี้จะเป็นน้ำมันเกียร์นะคะ แล้วก็จะมีในส่วนของน้ำมันเครื่องนะคะ ตัวนี้เป็นเครื่องของดีเซลนะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวเครื่องนี้นะคะ จะมีการวางให้สูงขึ้นเพื่อที่ลุยน้ำได้ 80 เซนติเมตรได้ง่ายๆเลยนะคะ ส่วนด้านนี้จะเป็นแบตเตอรี่นะคะ แบตเตอรี่ของเราจะรับประกัน 1 ปีหรือ 20,000 กิโลนะคะ แล้วก็จะมีระบบไฟฟ้าซีลอย่างดีเลยป้องกันน้ำเข้านะคะ เป็นยังไงบ้างคะห้องเครื่องของเราจัดเรียงวางสวยงามเหมาะสำหรับการใช้งาน แล้วก็คุณลูกค้ามั่นใจได้เลยว่ารถคันนี้ใช้ได้ทั้งทางบกและทางน้ำค่ะ ลุยน้ำได้ 80 เซนติเมตรค่ะ